ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าปั่นจักรยาน ฝันเห็นตัวเองปั่นจักรยานแปลว่าอะไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลในการเปิดทำนายดวงค่ะ ฝันเห็นตัวเองปั่นจักรยานแปลได้ว่า ตัวท่านเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองท่านเนี่ยเป็นทางปู่ฤาษี108กับพระแม่ทั้งสามเป็นทางเนี่ยพระแม่นะ เป็นทางพระแม่เนี่ย อุมาสุรสวดีรัศมี ปู่ฤาษีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ช่วงนี้ท่านควรจะทำบุญให้กับภูตผีปีศาจเจ้ากรรมนายเวรบ้าง ท่านควรจะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ฝันว่าตัวเองปั่นจักรยานเนี่ย แปลว่าจะมีลูก กำลังจะตั้งครรภ์มีลูกที่มีบุญมาเกิด การค้าการขายเจริญงอกงาม จะมีลูกค้าเข้าร้านเยอะขึ้น จะมีลูกค้าเข้าร้านเยอะขึ้น การเงินดีขึ้น มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกที่มีบุญมากกว่าพ่อแม่มาเกิด เลขนำโชค 329 329 ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว แบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ